ต้อง แพนภาพไปก่อนครับ โน่นครับคุณเหน่งอยู่ข้างต้นกล้วย
ทำตะไคร้วันนี้ก็สั่งตะไคร้40 โลทำทันเปล่าไม่รู้
กี่กิโลนะ
40 โล
อ๋อนี่ครับเป็นหน้าที่ ที่ต้องทดแทนตาหวังครับเนี่ย <laughs> เดิมทีเป็นหน้าที่ตาหวัง แต่ตอนนี้ตาหวังพักฟื้นอยู่ ก็ต้องมาแอบถ่ายคลิปอย่างนี้แหละ
กำลังใจไป
จ้า เอาละ กิโลที่เท่าไหร่นี่แม่
เหลืออีก10 กิโลก็น่าจะพอแล้วนะได้ 30โลแล้ว
นี่มาแล้วครับเมื่อกี้หลังจากไป เดินลุยป่ามา ก็ได้มา10 กิโล ที่จะครบ40ใช่ไหม
40
นี่คือการทำงานนะครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราก็ เตรียมให้เรียบร้อย พร้อมที่จะ ปั่นทำน้ำพริกเลยนะครับท่านผู้ชม และนี่คือ สำเร็จแล้ว <laughs> ไวยังก็โกหกนะครับท่านผู้ชม นี่คือเตรียมเรียบร้อย แล้วครับ แล้วก็จะเป็นน้ำพริกอร่อยๆ ที่ได้ตะไคร้ปลอดสารเลยครับท่านผู้ชมที่นี่เราเน้นคุณภาพ เขาจะมารับวันไหนล่ะแม่
วันพรุ่งนี้วันพุธ
อ๋อวันพุธใช่ไหมอ๋อพรุ่งนี้ครับผมท่านผู้ชมขอบคุณสวัสดีครับสำหรับการติดตามชม ตะไคร้ สวนเรานะครับ